เฮ้ยแต่ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงของคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะเว้ยคนเราก็มีภาระอย่างนู้นอย่างนี้จุดยืนของเราของเรามันไม่เท่ากัน เราเรามองมองอย่างนี้นะครับผม คนเราเนี่ย นอนประมาณแปดชั่วโมงต่อวันอะแต่ว่าเรานอนแปดชั่วโมงนะครับผม ทำงานหรือไปเรียนประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเอาจริงนะรวมรวม lunch time ด้วยก็คือพักกินข้าวนะครับเก้าชั่วโมงเก้าชั่วโมงต่อวันอะประมาณ เราต้องเตรียมตัวในการไปทำงานทำงานกลับมาเราก็ต้องอาบน้ำนะครับคิดไปหนึ่งชั่วโมง กินข้าวเช้ากลางวันเย็นอีกสามชั่วโมงนะครับผมทีนี้รวมกันได้เท่าไหร่เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดรวมกันเป็นยี่สิบเอ็ดชั่วโมงแล้ว แต่เรามียี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเหลือสามชั่วโมงต่อวัน แล้วคุณเอาสามเวลาเอาสามชั่วโมงเนี่ยเอาไปทำอะไรคุณบอกโอ้ผมไม่มีเวลาในการพัฒนาตัวเองหรอกผมไม่มีเวลาทำอย่างงู้นผมไม่มีเวลาทำอย่างนี้สามชั่วโมงนี้หายไปไหนอะ ที่ผมพูดบ่อยๆคุณลองเปิดโทรศัพท์คุณคุณขึ้นมาดิเปิดดู screen time เวลากี่ชั่วโมงที่อยู่ในโทรศัพท์อะ ลองเข้าไปดูเลยมันจะมี topic ย่อยแบบว่าวันนี้เล่นไปเจ็ดชั่วโมง สี่ชั่วโมง on YouTube สามชั่วโมง on social social media เปิดดู screen time คุณกี่ชั่วโมงแล้วเวลามันหายไปไหน อยากรู้ใช่ไหมเวลาหายไปไหน ดูในโทรศัพท์นะครับอยากได้เวลาใช่ปะปิดโทรศัพท์ดิ ปิดโทรศัพท์ดูคุณได้เวลากลับมาแน่ นะครับแถมคนเราแม่งไม่ได้นอนแปดชั่วโมงทุกคนบางคนแม่งนอนน้อยกว่า ยิ่งเด็กแม่งนอนหกชั่วโมงห้าชั่วโมงเพราะแม่งติดเกมแม่งเล่นนอนดึกนะครับบางคนไม่ได้ทำงานไม่มีงานทำไปโรงเรียนเนี่ย แปดโมงเช้าเออเอออ่ะแปดอ่ะไปโรงเรียนก็ได้ไปโรงเรียนก็คือยังนานอยู่ไปโรงเรียนสมมุติว่า อ่ะตื่นหกโมงไปโรงเรียนหกโมงเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า อ่ะเลิกบ่ายสามกลับบ้านมาสี่โมงอ่ะสมมุติว่าสิบชั่วโมงกลับบ้านมาสี่สี่โมงคุณเหลือเวลาห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน เนี่ยคุณเหลือเวลาประมาณแปดชั่วโมงอ่ะสมมติว่าคุณนอนไวคุณนอนสี่ทุ่มใครบ้างนอนสี่ทุ่มกูไม่เชื่อนะครับตอนกูเป็นเด็กกูไม่นอนสี่ทุ่มไอ้สัสไม่ห้าทุ่มก็เที่ยงคืนไม่ก็ตีหนึ่งตีสองใครนอนสี่ทุ่มกูไม่เชื่อตอแหล ตอแหลครับผม นอนอ่ะสมมตินอนสี่ทุ่มมีมีเวลาหกชั่วโมงเวลาหกชั่วโมงว่างทำอะไรอ่ะ อ่ะบางคนบอกโอ้พี่การบ้านน่ะอู้ไหนงานบ้านอีกอะล้างจานซักผ้าเงี้ยนี่คือถ้าสมมติว่าคุณต้องการจะทำอะไรสักอย่างจริงๆนะเว้ยสมมติว่างานโปรเจกต์ใหญ่จริงๆอะ คุณมีปากอะคุณสามารถ ต่อรองกับพ่อแม่คุณได้คุณสามารถต่อรองกับอาจารย์ได้หรือคุณสามารถเลือกที่จะไม่ทำก็ได้ ผมเป็นคนหนึ่งไม่ผมเป็นเด็ก เป็นเด็กเปรตมั้ง <laughs> ผมผมไม่ทำงานบ้านเว้ยเอาจริงๆก็ยอมรับเลยนะครับซึ่งตอนแรกผมไม่ทำงานบ้านเพราะว่าผมติดเกม <laughs> นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ทำงานบ้านเพราะว่ากูมาทำงานนะครับผม anyway คุณสามารถต่อรองพ่อแม่ได้ว่าเออพ่อแม่ผมผมทำธุรกิจผมอยากโฟกัสกับงานจริงๆผมตั้งใจจริงๆเว้ยผมอ่ะเนี่ยผมให้ดูว่าผมศึกษายังไงผมเรียนยังไงผมใช้เวลากับชีวิตของผมยังไงแม่ล้างจานให้หน่อยได้ไหมทำงานบ้านให้หน่อยได้ไหมซักผ้าให้หน่อยได้ไหมผมไม่ซักผ้าเองผมไม่ล้างจานเองผมไม่ กวาดบ้านถูบ้านเอง คุณจะบอกว่าผมเป็นยังไงก็ได้แต่ว่า ผมแลกกับการที่ผมเอาเวลามาโฟกัสกับงานแล้ว อีกสามปีสี่ปีข้างหน้ากูรวยขึ้นมาปุ๊บทีนี้พ่อแม่ผมไม่ต้องทำงานบ้านเลยกูจ้างคนมาทำงานบ้านให้ ผมเลี้ยงดูพ่อแม่พ่อแม่ไม่ต้องทำงาน นะครับมันเป็นการ ลงทุนในระยะยาวคุณสามารถต่อรองได้เว้ยหรือการบ้านเนี้ยพี่การบ้านโรงเรียนต้องทำการบ้านนะถ้าคุณอยากทำจริงๆนะแป๊บเดียวคุณศึกษา productivity เอ่อ tactic นะครับ Pomodoro อย่างเงี้ยมันอาจจะ อาจจะดูเหมือนไม่ได้ผลนะแต่จริงๆมันก็ได้ถ้าสมมติสมมติคุณเป็นคนขี้เกียจนะครับคุณตั้งเวลาสามสิบนาทีทำงานทำงานทำงานนะครับห้านาทีพักมาทำงานทำงานทำงานต่อ Pomodoro Pomodoro Technique แม่งก็ใช้ได้คุณใช้ Parkinson Law นะครับตั้งว่าโอเควันนี้ทั้งวันกูจะทำให้เสร็จสามวิชาคุณทำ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 แม่งแป๊บเดียวเสร็จนะครับถ้าคุณตั้งใจจริงๆส่วนใหญ่ที่แม่งไม่ทำการบ้านที่แม่งเสร็จไม่ทำเพราะอะไรแม่งลำ กูมัวแต่เล่น TikTok กูมัวแต่ดู YouTube เหมือนดูคลิปเนี้ยกูมัวแต่เล่นเกมนะครับอย่าเถียงไม่ต้องเถียงเพราะกูก็ทำนะครับผมทำพอร์ต portfolio เสร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ portfolio อ่ะเขาให้ให้เวลาผมประมาณสองเดือน หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าวันกูไม่ทำกูมาทำหนึ่งวันสุดท้าย คือจริงๆไม่ทันด้วยอันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยนะครับ portfolio เข้ามหาลัยนะครับ ผมทำเพื่อแบบว่าชิงทุน พี่เขาโทรมาบอกว่าน้องนาราทิพย์น้องทำ portfolio ส่งยังคือวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะต้องส่งภายในเที่ยงคืนนี้ แล้วตอนนั้นน่ะเขาโทรมา ผมอยู่ที่ทำงาน คือผมทำงานพาร์ทไทม์อยู่เว้ยแล้วงานพาร์ทไทม์ของผมแม่งเลิกเที่ยงคืนผมแบบเหี้ย deadline วันนี้ไอ้เหี้ยกูลืมสนิทเลย <laughs> ลืมสนิทเลยเว้ยผมแบบชิบหายแล้ว คือตอนนั้นผมผมซึมมากผมผมผมไม่รู้จะยังไงเลยเขาแบบ ก็คือแบบเออกูจบแล้วก็คือกูไม่ทันแล้วแล้วอ่ะผมก็ทำงานช่างแม่งเออกูซึมกลับบ้านมานอนปุ๊บตื่นเช้ามาเว้ยพี่เขาโทรมาบอกน้องนาราทิพย์คือน้อง พี่ให้โอกาสนะเรา คือพี่ขอเขาไว้คือวันนี้วันสุดท้ายจริงๆแล้วก็ภายในเที่ยงคืนอีกรอบนะ ก็ถ้ารอบนี้ไม่ได้แล้วก็คือจบเลยแต่ถ้าน้องส่งมาก็ก็เดี๋ยวพี่จะยื่นให้โอเคไหมผมก็แบบเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเหมือนฟ้าฟ้าฟ้าประทานพรมาผมแบบ ตอนนั้นนะ เขาโทรมาประมาณเก้าโมงเช้าเว้ยนะครับพอโทรมาปุ๊บผมแบบอ่ะไอ้เหี้ยกูกินข้าวรีบกินข้าวเลยนะครับจากนั้นอ่ะสิบโมง สิบโมงถึงเที่ยงคืนอ่ะผมนั่งทำนั่งทำนั่งทำนั่งแก้นั่งทำคือพูดตรงๆอ่ะมันก็ไม่ได้สวยเวอร์หรอกแล้วมันก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นซึ่ง port กูไม่ผ่านอยู่ดีนะครับแต่ มันเสร็จมันพอดูได้นะครับภายในสิบเจ็ดชั่วโมง คือแม่งไม่ยิงถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย portfolio ที่เขาให้เวลานานเนี่ยเพื่อแบบเราจะได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขแต่ถ้าเราจะทำจริงๆอ่ะสองวันสามวันแม่งก็เสร็จ ฉะนั้น อย่าอ้างการบ้านควยอะไรเหี้ยมึงมึงตั้งตั้งใจนะครับมึง set deep work เลยมึงตั้งเวลาเก้าสิบนาทีมึงตั้งใจทำงานแป๊บเดียวเสร็จนะครับการบ้านมึงลอกลอกลอกเพื่อนเอาก็ได้หรือถ้าคุณเป็นเหมือนผมนะครับ ไม่ต้องทำกูไม่ทำกูไม่แคร์ การบ้านใช่ไหมงานที่โรงเรียนกูไปทำที่โรงเรียนไอ้สัตว์คือแบบ ไปโรงเรียนปุ๊บคาบเช้าคณิตคณิตกูไม่ทำกูนั่งทำในแถวเลย <laughs> เพื่อนกูขอลอก <laughs> เอาชีทมาลอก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 ค่อยส่งหรือบางทีแบบนั่งอยู่อาจารย์ไม่เดินตรวจกว่าจะถึงโต๊ะกู หนีไปนั่งโต๊ะไกลๆสุดนั่งลอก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 อาจารย์ก็เห็นแหละอาจารย์ก็อืมโอเคกูว่าเดินเดินเดินค่อยๆตรวจ ผมก็ลอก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 ทำไม่ทันก็ไม่ทันไอ้สัตว์ถ้าทันก็ดีแต่นั่นแหละครับ คือเขาเรียกว่า priority คุณจัด priority มาการเรียนมันสำคัญกับคุณไหมถ้าสำคัญกับคุณอ่ะคุณก็ตั้งใจเรียนไปสำหรับผมมันไม่ได้สำคัญผมสนใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตมากกว่าฉะนั้นผมก็เอาเวลามาศึกษาชีวิตจริงเอามาเอาเวลามาทำงานบลาบลานะครับฉะนั้น คุณไม่สามารถหาเวลาได้อยู่แล้วเว้ย อ่ะใช่ใช่ใช่มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ อาลีอับเดลอาลีอับเดลเขาเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างดังในต่างประเทศเลยมีสี่ล้านห้าล้าน subscriber แล้วมั้งเขาชอบแนะนำหนังสือที่ชื่อว่า Make Time คือผมไม่ได้อ่านหรอกแต่ คือผมดูคลิปเขาแล้วเขาก็เล่าให้ฟังมาซึ่งซึ่งคือผมเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงนะคือผมไม่ได้มีปัญหาผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อมาอ่านแต่ก็น่าสนใจดีลองไปซื้อมาอ่านได้นะครับชื่อว่า Make Time คือคุณอย่าพูดว่าเราไม่มีเวลาเว้ยคุณ ลองเปลี่ยนเป็นว่า ผมเลือกที่จะไม่ให้เวลากับสิ่งนั้นในตอนนี้คือมันไม่ได้ใช่เรื่องผิดนะเว้ยอย่างผมผมเลือกที่จะไม่ให้เวลาในการ ซักผ้าเองในตอนนี้ซึ่งคุณแบบว่าโอ้เด็กไม่ดีเลยใช้พ่อแม่อย่างงู้นอย่างนี้แต่ ผมเลือกคือเราเลือกได้ชีวิตเราเลือกได้นะครับอย่าง ถ้าเราอยากที่จะทำอะไรสักอย่างนะครับให้ ให้ให้ให้เราพูดว่าโอเคตอนเนี้ย ผมเลือกที่จะไม่ ไม่ฝึกกีตาร์เพราะว่า อ่ะกูติดงานติดเรียนติดสอบอยู่โอเคเข้าใจได้อ่ะพอปิดเทอมปุ๊บเรามาหาเวลาในการฝึกกีตาร์ดีกว่าคือคือเปลี่ยนใช้คำพูดใหม่เลือกที่จะ ไม่ทำในตอนนี้นะครับแล้วก็หาเวลามาทำอะไรประมาณนี้นะครับพอพอนึกภาพออกใช่ไหมฉะนั้น เนี่ยอย่างที่บอกนะครับคุณใช้เวลาไปยี่สิบเอ็ดชั่วโมงต่อวันคุณเหลือเวลาสามชั่วโมงอ่ะถ้าคุณอยากฝึกกีตาร์นะครับคุณหาเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงก็ได้ในสามชั่วโมงนั้นอ่ะหนึ่งชั่วโมงเล่นกีตาร์ฝึกซ้อม สามสิบนาทีเรียนอีกสามสิบนาทีซ้อมจริง ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันยังไงคุณก็เป็น นะครับผม บางคนอาจจะบอกอ้าวพี่โหผมนอนแล้วผมไปเรียนมาแล้วการบ้านก็ทำแม่งเหนื่อยอาจารย์แม่งก็บ่นวุ่นวายแม่งแบบผมเหนื่อยผมอยาก relax ผมอยาก relax ผมเลยต้องเล่นเกมต้องดู YouTube คุณฟังนะ การเล่นเกมไม่ใช่การ relax ผมเข้าใจเว้ยคือคือผมเองก็เคยพูดเหมือนกันนะโอ้โอ้ผมผมเล่นเกมคือผม relax ผมก็อยากผ่อนคลายบ้างผมเรียนมาผมเองก็เคยพูดคำนั้นเหมือนกันนะครับแต่ อันนี้คือแบบอิงวิทยาศาสตร์เลยนะการที่เราเล่นเกมเนี่ยมันคือการที่ คือเกมมัน intense เว้ยมันคือมีการแข่งขัน มีการท้าทายนะครับทำให้สมองเราเนี่ยมันประมวลผลทำให้สมองเราเนี่ยมันต้องแบบ มันทำงานคือมัน การ relax เนี่ยมันคือการที่เรา shutdown สมองเรานะครับเพื่อผ่อนคลายแต่การที่เราเล่นเกมเนี่ยมันคือการที่แบบ turn on สมองเพื่อแบบว่าที่จะแข่งขันนะนึกภาพออกใช่ไหมแบบ อ่ะกูจะ up skill อะไรดีอ่ะทีมนู้นแม่งเลือก Lee Sin มากูจะเอาตัวอะไรไป counter Lee Sin ดีอ่ะกูจะเล่น mid กูจะเล่น top หรือไม่หรือกูจะลงโซโล่หรือกูจะเล่นกับเพื่อนแล้วแล้วแล้วกูฟาร์มยังไงดีอ่ะกูต้องตั้งใจฟาร์มฟาร์ม minion เดี๋ยวกูตีพลาดเดี๋ยวกูแม่งเวลเวลตามเดี๋ยวกูเงินตามกูต้องตั้งใจอ่ะเดี๋ยวกูไปฟาร์มป่าเดี๋ยวกูไป gank กูกูต้องวางแผนวางแผนวางแผนคือสมองคุณไม่ได้ relax นะครับคือสมองคุณแม่งแบบประมวลผลตลอดเวลาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า hyper stimulate มันคือการที่แบบว่า มันคือการจำลองที่แบบไวเกินไปอ่ะคือทุกอย่างแบบเกิดขึ้นไวแบบปุ๊บปัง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 แบบ Hyper Beast แบบ Mister Beast วิดีโอแบบอู้ปุ่มระเบิดตุ้มตรงนี้เอ้ยปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บตัดตัดปุ๊บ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  <laughs> คือมัน hyper stimulate สมองคุณทำให้สมองคุณแม่งไม่ได้พักผ่อนเว้ยฉะนั้น อย่าอ้างว่าเล่นเกมเป็นการพักผ่อนถ้าคุณอยากเล่นเกม ก็บอกเลยว่าเออกูอยากเล่นเกมคือกูอยากเล่นเกมเนี่ยอ่ะโอเคกูเรียนรู้มาแล้วว่าการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้พักผ่อนสมองมันทำมันสมองกูทำงานอยู่กูมีการแข่งขันมีการท้าทาย อย่าอ้างอย่าอย่าอย่าหลอกตัวเองนะครับก็คือยอมรับเออกูอยากเล่นเกมกูติดเกมกูเป็นคนติดเกมกูอยากเล่นเกมกูเล่นเกมโอเคป่ะฉะนั้น พยายามอย่าอ้างกับตัวเอง แล้วการ relax จริงๆเนี่ยมันคืออะไร อย่างแรกคือการนอน <laughs> ซึ่งแน่นอนคือเราไม่ได้อยากนอนทั้งวันอยู่แล้วแปดชั่วโมงอ่ะโอเคดีขึ้นแล้ว คุณสามารถ nap ได้นะคุณ nap พักผ่อนบางทีคุณเหนื่อยผมทำงานเงี้ยเหนื่อยมากๆ nap พักผ่อน อันนี้ก็คือการ relax หรือการ journal นะครับ journal แบบ brain dump journal เนี่ยจะมีหลายแบบบางทีคุณ journal เพื่อแบบว่าหางานอย่างผมเงี้ย journal กู skip แบบโอเค skip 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 แบบกูคิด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 อันนี้คือเครียดคือแบบตั้งใจทำงานคือไม่ได้เครียดแบบว่าโอ้สมองจะแตกแต่แบบเราโฟกัสถูกต้องไหมอันนี้อันนี้จะไม่ใช่การ relax ถ้าอยาก relax ก็คือแบบอ่ะกูวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะวันนี้เราไปทำอย่างนี้มาตอนนี้ตื่นเช้ามาเราไปเล่นบาสด้วยเอานี่ผมตื่นเช้ามาผมไปเล่นบาสผมเจอน้าคนนึงเขาสอนผมชูตบาสด้วยเขาบอกว่าเออผมในชูตดีแล้วนะแต่ว่าเออตั้งท่าให้มันดีขึ้นกว่านี้ชูตให้มันโด่งขึ้นเออรู้สึกดีมากเลยขอบคุณมากครับผมน้าเขาชื่อนกเราก็ได้ทำความรู้จักกันเออผมรู้สึกดีมากอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะผมกลับบ้านมา กินกาแฟ blah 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 คือคือ brain dump journal ครับคุณคุณเขียน Diary ก็ได้นะครับอันนี้คือแบบเป็นการผ่อนคลายหรือการอ่านหนังสือแบบ fiction ก็ได้อ่านหนังสือ Sapiens เงี้ยคุณก็นั่งอ่านชิวๆไม่ได้คิดมาก แต่เอาจริงว่าการอ่านหนังสือถ้าสมมติคุณอ่านแบบ อ่านตั้งใจอ่ะแบบแบบโฟกัสอ่ะเพื่อที่จะเรียนอ่ะมันมันมันก็ไม่ค่อยการไม่ใช่การ relax เพราะว่ามันเป็นการเรียนมันมัน intense ถูกต้องไหมแต่นั่นแหละครับเอาเป็นว่า หนึ่งอย่าอ้างว่าการเล่นเกมไม่คือ relax เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่มัน hyper stimulate สมองคุณสองคือจริงๆคุณมีเวลาในชีวิตเว้ยคุณแค่เสียเวลาไปกับหนึ่งโซเชียลสอง YouTube สามเกม นะครับสี่โทรศัพท์ แล้วก็ทุกคนมีเวลาในชีวิตเหมือนกันแค่ว่าคุณแม่งจะเลือกใช้ยังไงนะครับผม มีอะไรอีก เออจริงๆก็มีแค่นี้แหละ ก็คือ อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกสมมุติว่าชีวิตเราใช้เวลาไปยี่สิบเอ็ดชั่วโมงต่อวันแล้วคุณเหลือสามชั่วโมงอ่ะการที่เราจะฝึกอะไรสักอย่างพัฒนาตัวเองเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะขนาดนั้นเลยนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าโอ้กูต้องนั่งทำงานทำงานแบบวันละสิบสองชั่วโมงไม่ต้องฝึกกีตาร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับคุณใช้เวลาสามสิบนาทีต่อวันก็ได้นะครับหนึ่งชั่วโมงต่อวันก็ได้ยิ่งดีด้วยนะครับแบบสามสิบนาทีเปิดคลิปดูเขาสอนสามสิบนาทีมาซ้อมมาฝึกจับ G minor C D ไล่สเกลนะครับคุณทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน จะเรื่องอะไรก็ตามนะครับยังไงคุณแม่งก็แบบ พัฒนาขึ้นอยู่แล้วอยากหรือแบบอยากเล่นบาสอย่างเงี้ย คุณตื่นเช้ามาไปเล่นบาสหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีต่อวันนะครับก่อนไปโรงเรียนหรือไปโรงเรียนกลับบ้านมา ไปเล่นบาสก่อน หนึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับมาทำการบ้านก็ได้นะครับฉะนั้น ทุกคนมีเวลาเว้ยมันอยู่ที่ว่าคุณจะใช้ยังไงนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะ actionable step นะครับในคลิปนี้ ให้คุณลองเปิดเขาเรียกว่านะ schedule เอ่อตารางเรียนเป็นตารางเรียนก็ได้หรือหรือ ถ้าถ้าคุณมี ถ้าคุณมีอันเนี้ย calendar อ่ะอันนี้ผมจะเปิดของผมให้ดูอ่ะเนี่ยของผมคือเป็นอย่างเงี้ยคือผมผม <laughs> เซตไว้ว่าแบบอ่ะตอนนี้กูนอนอ่ะตื่นมาไปทำอะไรอ่ะอันนี้เนี่ยทำคลิป YouTube อัดคลิป YouTube ต่อไปก็เดี๋ยวไป แง้นนะครับไปวิ่งงานนะครับผมกินข้าวกินข้าววิ่งวิ่งวิ่งงานกลับบ้านอาบน้ำบลาบลาบลาอันนี้คืออันนี้คือตัวอย่างนะครับ ให้คุณลองดูนะครับในบล็อกของคุณว่า อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะเนี่ย นอนไปเท่านี้ เอ้าไอ้เหี้ยกูเลื่อนทำไมเนี่ย แม่งไง อ่ะสมมติว่านอนไปเท่านี้ทำงานไปถึงตอนนี้อ่ะสมมติว่าไอ้แดงๆนี่คือคุณว่างคุณก็อ่ะตอนแดงกูว่างเว้ยกูทำอะไรดีกูอยากฝึกกีตาร์กูก็ ฝึกกีตาร์ในช่วงเวลานี้นะครับหรือกูอยากเล่นบาสไปเล่นบาสในเวลานี้ก็ได้นะครับหรือหรือ จะทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากพัฒนา ฉะนั้น actionable step ไปลองดูว่าคุณตื่นตอนไหนคุณเลิกเรียนหรือเลิกงานตอนไหนแล้วคุณมีเวลาว่างตอนไหน แล้วก็คิดดูว่าคุณอยาก เอาเวลา ไปทำอะไรในตรงนั้นนะครับคือแบบคุณอยากเอาเวลาไปทำอะไรอยากพัฒนาอะไรนะครับแล้วก็เซต บล็อก ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะผม พูดงงๆว่าผมพูดแบบเว้นบ่อยไปหรือเปล่าขอโทษทีแล้วกันนะครับก็ก็ถ้ามีตังค์นะก็ก็จะจ้าง editor มามามาตัดให้แหละนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ก็ยังก็ก็ อืมนะครับผมถ้ามีอะไรสงสัยเม้นถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ชอบยังไงกด subscribe ไว้ได้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบพัฒนาตัวเองคลิปของผมนะครับเกี่ยวกับพัฒนาตัวเองล้วนๆเลยก็ประมาณนี้แหละนะครับผมบ๊ายบาย